แม่มด ถ้าพูดว่าแม่มด คุณผู้ชมจะนึกถึงอะไรนะครับ ก็น่าจะนึกถึงพวกคนที่มีพลังวิเศษ พวกเวทมนต์อะไรพวกนี้ใช่ไหม หรือไม่ก็ ก็ไม่มีแล้วนี่หว่า
どこ行くの、少し遠くまで。置いてきたものは夢に。好きだから選ぶ選びなら私になってく。また会いましょう、約束だから。あなたはそう微笑んだ。また会いましょう。
ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมบูมเองคนเดิมกันอีกแล้ว และในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึง Anime กันอีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกัน โดย Anime ที่ผมจะพูดถึงในครั้งนี้นั่นก็คือเรื่อง Majo no Tabitabi ใช่ปะไม่แน่ใจ หรือภาษาไทยก็คือการเดินทางของคุณแม่มดนั่นเอง ซึ่ง Anime เรื่องนี้ก็เป็น Anime แนว adventure fantasy มีจำนวนตอนอยู่ที่ 12 ตอนนะครับ คือเนื้อเรื่องย่อของมันจะกล่าวถึงตัวละครที่มีชื่อว่าอิเลนาซึ่งเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ต้องการจะเดินตามรอยเท้าของตัวละครตัวละครหนึ่งที่เธออ่านในหนังสือ ซึ่งตัวละครนั้นน่ะมีชื่อว่าอะไรผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน แต่ที่แน่คือตัวละครที่เธออ่านเจอในหนังสือเนี่ยเป็นนักผจญภัยที่เป็นแม่มด ซึ่งเธออยากที่จะทำแบบนั้นบ้าง ก็เลยตัดสินใจที่จะเรียนเวทมนต์ต่างๆ จนเธอได้กลายเป็นแม่มด แล้วก็ได้ออกผจญภัยเหมือนกับตัวละครในหนังสือที่เธอเคยอ่าน ประมาณนั้น คือในเรื่องย่อของมันก็จะประมาณนี้ ซึ่งก่อนจะพูดอะไรมากกว่านี้ผมมาให้คะแนนก่อนเลยแล้วกันโดย Anime เรื่องนี้ผมให้คะแนนเลยครับ9เต็ม10ครับผม คือจุดเด่นของ Anime เรื่องนี้จริงๆไม่มีอะไรมากเลยนะ คือในเรื่องมันน่ะแลดูใสๆ แต่จริงๆแล้วคือมันมีอะไรมากกว่าที่คิดหลายอย่างมากๆเลย ใครที่เคยดูหรือเคยแบบฟังเพื่อนพูดถึง Anime เรื่องนี้มา ก็น่าจะได้ยินแบบข่าวลือแปลกๆเกี่ยวกับ Anime เรื่องนี้แบบประมาณว่าแบบเอ้ย Anime เรื่องนี้มันน่ากลัวกว่าที่คิดนะ อะไรประมาณนั้นใช่ไหม ซึ่งแน่นอนใช่ Anime เรื่องนี้มันน่ากลัวกว่าที่คุณคิดครับผมคือดูตอนแรกๆอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ก็ดีนี่หว่า สนุกดีเพลินๆเนาะ พอประมาณตอนที่3ตอนที่4ก็จะรู้สึกแบบ เอ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ มันไม่น่าใช่นะ แล้วพอดูไปอย่างตอนประมาณตอนที่9ตอนที่10ก็จะรู้สึกว่าแบบ เชี่ยอะไรวะเนี่ย แล้วพอดูไปอีกเรื่อยๆก็จะโอเค กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว อะไรประมาณนั้น คือในเรื่องอ่ะ มันจะเรียกว่ามันสลับอารมณ์ไปสลับอารมณ์มา แต่เอาตรงนะผมรู้สึกชอบเหมือนกันนะ คือบางตอนเป็นแนวใสๆ บางตอนแบบตลกฮาๆ บางตอนแบบแนวแบบรักๆ บางตอนก็ โคตร dark ซึ่งไอ้บางตอนที่มันโคตร dark นี่ก็คือมันไม่ dark อะไรขนาดนั้นหรอกครับ คือถ้าเกิดคุณผ่าน Anime แนวแบบโหดๆหลายๆเรื่องมา อย่างเช่นAnother อะไรประมาณเนี้ย ก็จะรู้สึกมันก็ไม่เท่าไหร่หรือเปล่าวะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่เคยดู Anime ที่มันแบบโหดๆมาก่อนเนี่ย มาดูเรื่องเนี้ยผมว่ามีช็อกบ้างอะคือตอนผมดูผมไม่ได้รู้สึกว่าปวดตับนะ แค่รู้สึกว่ามันช็อกเฉยๆอะ มันแค่ช็อกอะแต่โดยรวมๆแล้ว Anime เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็น Anime ที่ดีมากๆ และมีสิ่งหนึ่งที่ผมชอบจาก Anime เรื่องนี้นะ ที่แบบพอผมดูจบแล้วอะไปนั่งดู Anime เรื่องอื่น แล้วพอดู Anime เรื่องอื่นจบ ผมก็กลับมาถึง Anime เรื่องนี้อีกครั้ง นั่นก็คือเพลงเปิดของมัน ซึ่งเพลงเปิดน่าจะได้ฟังกันไปแล้วช่วงต้นคลิปนั่นแหละครับเพลงเปิดของมันทำออกมาดีมากคือไม่รู้เพราะอะไรคือผมฟังแล้วผมรู้สึกโคตรชอบเลยคือมันฟังแล้วมันรู้สึกแบบเหมือนกับว่าแบบมีความสุขอะอธิบายไม่ถูกว่าเพลงมันดีจริง สั้นๆข้อเสียของเพลงมีเพียงอย่างเดียวคือมันติดลิขสิทธิ์แค่นั้นแหละครับ เรามาพูดถึงข้อดีจุดอื่นกันบ้างดีกว่าข้อดีจุดอื่นที่ผมชอบจาก Anime เรื่องนี้เลยก็คือตัวละคร character แต่ละตัวละครเนี่ยคือมันแสดงออกมาได้แบบเด่นชัดมากเลยนะตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันมีแบบ character ที่โคตรเด่นเป็นของตัวเองเลยยกเว้นนางเอกของเราคือผมตั้งแต่ผมดูมานะผมไม่รู้เลยว่านางเอกเราเนี่ยมันมี character อะไรบางครั้งก็ใจดีบางครั้งก็กวนตีนบางครั้งก็ตลกคือมันมีหลายอารมณ์อะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันก็คือมันเป็น Anime ที่ดีนั่นแหละครับและคลิปนี้คือเหมือนกับคลิปก่อนนั่นแหละครับก็คือแค่มาแนะนำให้ฟังเฉยๆนะก็คือโดยรวมๆแล้วสิ่งที่ผมชอบจาก Anime เรื่องนี้เลยคือเนื้อเรื่องตัวละครลายเส้น อะไรประมาณนี้คือมันเป็นอะไรที่ดีนะแต่คืออย่างที่ผมบอกไปว่าคือเนื้อเรื่องของมันอาจจะ dark บ้างสนุกบ้างเพลินบ้างอะไรมันนั้นมันมีหลายอารมณ์นะสำหรับเนื้อเรื่อง และข้อเสียของมันนิดๆหน่อยๆก็คงจะเป็นเรื่องของการ ตัดคือบางครั้งอาจจะรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันดูรวบรัดไปหน่อยหรือบางเหตุการณ์อาจจะรู้สึกว่าทำมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้แต่เอาตรงมันก็เป็นอย่างนี้ทุกเรื่องนั่นแหละคือมันก็แล้วแต่คนจริงๆอะนะคือแต่ละคนก็มีแบบ Anime ที่แบบชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมบางคนอาจจะชอบแนวนี้บางคนอาจจะชอบแนวนี้คือมันไม่เหมือนกันหรอกครับเพราะงั้นสิ่งที่ผมพูดออกไปเนี่ย เอาตรงผมเริ่มชินแล้วแหละกับการที่ไอ้ Anime มันมีการตัดมันมีเหตุการณ์แปลกๆอะไรพวกนี้มันเริ่มชินแล้วแหละครับ ก็คือคลิปนี้ไม่มีอะไรมาแนะนำให้ฟังเฉยๆและคลิปนี้เขาไม่ได้จ่ายแต่ผมอยากจะบอกว่าสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือน Anime เรื่องก่อนเลย Anime เรื่องนี้ใครอยากดูสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้เลยคือดูฟรีๆไม่ต้องคิดมากประมาณนั้นนะครับแต่ก็ใครที่ไม่เคยผ่าน Anime dark ๆมาก่อนก็อย่าเพิ่งดูเรื่องนี้ดีกว่า คือเหตุการณ์ dark ๆในเรื่องนี้มันมีอยู่ไม่กี่ตอนหรอกครับจริงๆอะแต่ผมก็ยังไม่แนะนำสำหรับใครที่ไม่เคยดู Anime ที่มันแบบมีเลือดเยอะๆหรือว่าแบบมีเหตุการณ์ที่แบบช็อกๆอะไรมาเนี้ยก็คือสำหรับใครที่เพิ่งหัดดู Anime อย่าเพิ่งดูเรื่องนี้จะดีกว่าก็ประมาณนั้นโอเคผมมาแนะนำเท่านี้ก็แล้วกันโอเคครับผมคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากกว่านี้ละใครที่ฟังผมบ่นแล้วไม่รู้เรื่องหรืออาจจะสงสัยว่าผมพูดวนไปวนมาทำไมก็คือเนี่ยแหละครับอยากพูดถึงก็คือการพูดในสิ่งที่ตัวเองอยากจะพูดโอเคครับผมคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ช่องผมเอาไว้ด้วยก็แล้วกันและคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปด้วยคือตอนนี้ที่ลงคลิปอยากพูดถึง Anime ไม่ใช่อะไรเลยก็คืออย่างแรกเลยคือมันติดใจคือดูแล้วรู้สึกเอ้ยติดใจอยากเอามาแชร์อย่างที่สองคือไม่มีคลิปจะลงอย่างที่สามคือคลิปพูดถึง Anime มันตัดง่ายมันตัดง่ายกว่าคลิปพูดถึงเกมนั่นแหละครับโอเคครับผมคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับไปละเจอกันใหม่ครั้งหน้าผมบ๊ายบาย
Enter key to accelerate. Ignition to burn. It's better Time to tell the truth. What a stranger than the movies. Ignorance is not bliss. They say that truth will.